สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวที่สดตรงทุกวันในช่อง NSP 198 ในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวสุดประทับใจในงานล่าสุดในคอนเสิร์ตล่าสุดของน้องแอ้มชลธิชานะครับ สาวน้อยคนเก่งจากชานุมาน กับคิวงานล่าสุดของน้องแอ้มนะครับ ในงานลอยกระทงที่วัดบางพลีใหญ่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ บนเวทีแห่งนี้นะครับน้องแอ้มได้ร้องเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์อีกด้วยนะครับ ในเพลงสาวนาสั่งแฟน เพราะมากเลยทีเดียวนะครับ และความประทับใจอีกอย่างก็คือ FC แฟนคลับต่างเข้าไปชมคอนเสิร์ตของน้องแอ้มมากมายเลยทีเดียวนะครับ และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือ ในขณะที่น้องแอ้มร้องเพลงอยู่ ได้เกิดเหตุสุดวิสัยนะครับ เครื่องเสียงบนเวทีได้เกิดขัดข้อง และเครื่องเสียงได้ดับลง แต่การแสดงบนเวทีของน้องแอ้มแทบไม่เป็นอุปสรรคในการแสดงแต่อย่างใดนะครับ น้องแอ้มยังคงร้องเพลงให้ FC แฟนคลับได้ฟังจนจบเพลง และน้องแอ้มเองยังนั่งบนเวทีอีกด้วยนะครับ คือความน่ารักของน้องแอ้ม และนานๆทีจะได้เห็นโมเมนต์และความน่ารักแบบนี้นะครับ และ FC แฟนคลับต่างช่วยกันร้องเพลงที่น้องแอ้มร้องอีกด้วยนะครับ
เสียงห้องสั่งน้ำลงเยินเยิน
เป็นโมเมนต์สุดประทับใจและน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือความน่ารักของน้องแอ้มกับคิวงานล่าสุดที่บางพลีนะครับ ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม หรือจะเข้าไปชมคลิปเต็มได้ในไลฟ์สดก็ได้นะครับ คือภาพแห่งความประทับใจที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดข่าวที่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ใน NSP 198 นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ